หินซ่าน่าจะถึงกระจุกเมื่อเจอสาวร็อกหน้าดุคนนี้
เยี่ยมลูกแรงแรงไว้แรงแรงเอาไว้ดีมากดีลูกดี ความเป็นพระของเราแผ่ซ่าออกมากกรีดหน่อย นี่
สวัสดีค่ะทุกคนดิฉัน ชื่อ ส้มค่ะ มาจาก จตุจักร
ดูทรงผม
หมุนตัวหน่อยหมุนตัวหน่อยอ่าดูทรงผมหน่อยสิโอ้โห
โอ้หงอนทิ่ม นี่ถ้ามีแป้งโรตีหน่อยกินได้เลย
โอ้โหสวยมากเขาเรียกว่าแนวพังนี่ไงฮะโอ้โหนี่พังพลาดมากเลยพังพลาด
ผม ครับ อื มนี่
ถามหน่อยได้ไหมครับ
อะไรฮะ
อะไร
เจ้าของเขาไปไหนเขาวิ่งโซ่หลุดมาขนาดนี้ฮะ
ไม่มีฮะ
คนนะไม่ใช่หมาวันนี้ฮะเตรียมอะไรมาบ้าง
วันนี้อุปกรณ์ของเขาเป็นยังไง
จัดการลูก
มันยิ่งใหญ่ อลังการ ขาดไม่ได้ เอามาจากจิตวิญญาณของดิฉันเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้น
เป็นไง
ขอให้อุปกรณ์ของดิฉัน
เจลใส่ผมหลอดใหญ่โตมโหฬารหลอดนี้เนื้อเจลข้นหลอดเจลแน่นเซ็ตทนทานเรื่องอื่นน่ะไม่ต้องพูดถึง
เดี๋ยวนะเอาวัสลีนมาทำไมฮะ
ไม่ใช่
มันคืออะไรลูกมันคืออะไรบอกเข้าไป
อันนี้คือเจลเซ็ตผม
ได้ เอามาช่วยอะไรพี่ได้
แล้วซ้อมมันจะได้
ถามหน่อยสิยังไงยังไง
มันจะช่วยทำให้พี่นะคะ สามารถไป
โอ้โห
ไอตัวที่อยู่ตรงนี้ หมดเกลี้ยงเลย
หมดทีมของคุณแจ็คต้องได้เจ็ดพินขึ้นไปสีม่วงพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่า สไตร์
เย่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  ไป ไป ขวางขวางขวางสวยพี่สวย สวย
มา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 ทีมสีม่วงนี่ไม่ยอมน้อยหน้าทีมสีชมพูเลยจริงเลยนะครับเนี่ยพวกเจลหลอดยักษ์สไลด์มาเก็บพินไว้ได้ถึงแปดพินเท่ากันเลยโอ้ยแจ๋วแจ๋วแจ๋ว
เย้
มาสรุปคะแนนของทีมสีม่วงนะครับล้มไป โอ้โห สิบหกคะแนนของเก่ามีอีกสิบรวมเป็นยี่สิบหกคะแนน และแชมเปี้ยนของเราในวันนี้ได้กับทีม สี ม่วง
จะบอกว่านะฮะเราเราเป็นแชมป์แล้ว
ครับ
เดี๋ยวในช่วงหน้าเนี่ยทีมสีม่วงนั้นจะต้องไปต่อสู้กับพินทอง
ครับ
นำเงินรางวัลที่ได้ในช่วงหน้านั้นไปมอบให้กับองค์กรการกุศลครับ
ครับผม
จะได้เท่าไหร่พักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามครับกับเกมกำแพงซ่าสไตร์
สีซูเปอร์โค้ด
กลับมามันกันต่อครับกับเกมกำแพงซ่าสไตร์นะครับในรอบนี้รอบโบนัสสไตร์ครับ
ในรอบนี้ผู้เข้าแข่งขันจะต้องนั่งอยู่บนอุปกรณ์ของเรานะครับโดยผู้เข้าแข่งขันจะต้องปล่อยตัวออกจากแกนหมุนไปชนพินทองถ้าล้มหนึ่งพินทองรับไป ห้าพัน บาทล้มสองพินทองรับไป หนึ่งหมื่น บาทแต่ถ้าล้มสามพินทองรับไปเลย สองหมื่น บาท
มีข้อแม้นะครับห้ามโดนพินดำล้มครับ
ครับ
ถ้าโดนพินดำล้มครับเกมจบทันทีนะครับ
ครับ
แต่ทางรายการเราใจดีครับมอบ สามพัน บาทให้กับมูลนิธิที่ถูกเลือกมาในวันนี้ครับ
เย้
คุณแจ็คครับ
ครับผม
ถ้าทีมของคุณได้เงิน สองหมื่น บาทไป
ครับ
คุณจะนำเงินไปให้กับองค์กรการกุศลที่ไหนครับ
ที่นี่เลยครับสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีครับ
เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับอุปกรณ์ในวันนี้จะเป็นอะไรกันครับ
เย้
พาหนะพิชิตพินทอง
มายังไงเนี่ยใจเย็นลูก
ตกใจหมดเลย
ครับผม
ให้ส้มเลือกก่อนครับจะเลือกชิ้นไหนดีครับ
หนูเอาอันนี้เลยค่ะ
หนูเลือกนี้เลย
นี่เลย
แต่อย่างรูปหล่ออย่างนี้ รับหม้อไป
ลงหม้อไป
ซึ้งซึ้งซึ้ง
เป็นคนโรแมนติกครับ
ซึ้งนึ่งเข้า
ครับผมอ่ะถอยหลังเลยฮะเดี๋ยวเราจะให้คุณส้มเล่นก่อนนะ
ครับ
คุณส้มครับเข้าประจำที่นะฮะอ่ะ เรามาดูกันนะครับว่าสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีนะครับจะได้ ห้าพัน บาทแรกจากน้องส้มไปหรือเปล่านะครับน้องส้มพร้อมนะครับ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วกำแพงซ่าสไตร์
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
ปล่อยแน่
แหม มีเล่นกล้องซะด้วยเฮ้ยเอาหมุนไปครับหมุนไปน้องร็อกน้องร็อกอุ้ยดูทรงแล้วนี่น้องเขานี่อ่ะเป็นไงครับท้องปวดท้องหรือเปล่าเปล่านะเขาเกรงเขาเกรงโอ้ยดูซิว่าจะเก็บพินทองพินแรกไปได้หรือเปล่าแหมหมุนไปเลยติ้ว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 ถ้าพร้อมแล้วน้องไปเลยครับ
ซ้ายซ้ายเก็บซ้าย
ดี
ล็อกเกอร์สาวสุดห้าวของเรานี่สุดยอดจริงเลยครับควบม้าแดงของเราออกจากแกนหมุนลงไปเก็บพินทองแรกไปอย่างสบายสบายเลยโอ้ย สบายอุ่นอุ่นสบาย
แล้วต้องสามารถล้มไปหนึ่งพินทองสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีรับไป ห้าพัน บาท
เจ๋งมาก
เด็กคนนี้รับไปแล้วนะฮะต่อไปครับจะดูว่าได้เพิ่มมาอีกหนึ่งหมื่นหรือเปล่านะครับประจำที่เลยคุณแก๊ปครับดูนะครับว่าสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรีจะได้เพิ่มไปอีกเป็นหนึ่งหมื่นหรือเปล่านะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่าสไตร์
เอาให้ได้เอาให้ได้เอาให้ได้
มาถึงคุณแก้มสุดหล่อสรนังซึ้งกันละครับโอ้ยอ้าวจะหลุดไหมครับโอ้ยอย่าหลุดนะอย่าหลุดนะจับดีๆนะจ๊ะน้องของเขาแรงนะเนี่ยเฮ้ยก็บอกแล้วว่าของเขาแรงยังไงเนี่ยต้องขอให้เก็บพินที่สองให้ได้นะครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ถ้าพร้อมแล้วเอาอีกรอบหนึ่งขออีกรอบขออีกรอบถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ไปเลย
ได้แล้วได้ปิดไปปิดไป
โอ้ยน้องแก๊ปครับเล่นอะไรของน้องแก๊ปเนี่ยโอ้ยไปถึงกระแทกพินดำไปเต็มๆเลยเขาให้กระแทกพินทองน้องแก๊ปน้องแก๊ปไว้
น่าเสียดาย
นิดเดียว
ถามความรู้สึกคุณแก๊ปหน่อยเป็นไงบ้าง
เสียดายจริงๆครับต้องบอกว่าจริงๆเมื่อกี้ผมพยายามนะ
ใช่
พยายามจะเลงแล้วแต่แบบไอ้ตรงช่วงท้ายเนี่ย
ครับ
มันดันหมุนแล้วมัน
มัน
พอหมุนปุ๊บมันมองไม่เห็นแล้ว
เออก้นติดหม้อไปหน่อยนึง
อ๋อแม้ว่าพินดำจะล้มลงไปแล้วเนี่ยนะครับมิสเตอร์มัสโซเกรดนะครับก็ยังมอบเงินรางวัลนะครับให้กับสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่งหญิงธัญบุรี รับไป สามพัน บาท
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณครับทำบุญครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยที่ร่วมสนุกกับเราในวันนี้นะครับขอบพระคุณมาก
ขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณมากครับ
ครับรวมถึงคุณผู้ชมทางบ้านนะครับสามารถเข้าไปติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้นะครับทาง ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โฮลอินเดอะวอลไทยแลนด์ นะครับวันนี้เวลาหมดแล้วจริงๆครับกลับมาซ่ากับพวกเราได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ
ยกยกยก